ผมมาถ่ายผมยังไง สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมออกหามิ้มเหมือนเดิม เลาะมาเรื่อยมาเจอแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เอาแล้วพี่น้อง ไปกันครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปตัดน้ำหวานแล้ว สวดจูกู้วะพี่น้อง กางเกงก็ขาด ขาดดากเด้อ โอ้เจ็บหำ ตาย โอ้น้ำหวานปิดพี่น้อง สวดจุ่มกุ้มเลยครับ คือว่าชิวไทย ห้ามดีครับพี่น้อง <laughs> หาทางปากปู หัวด่างบ่ดีเนาะบ่เอาครับพี่น้อง เอาเก็บไว้ให้มันเฮ็ดคือเก่า วันนี้เราจะเอาแต่หัวน้ำหวานนะครับ เรียบร้อยครับ หาหมองดีๆครับ น้ำหวานปิดครับ สุดยอด ไปต่อครับ โอ้เดินมา จากฝั่งนู้นนะครับผม มาเจอแล้วครับรังหนึ่งนะครับใหญ่มากเลยตรงนี้ครับ น้องเบิ้งครับ บู๊ยหัวน้ำหวานสวดจุ่มกุ้มเลยครับคุณ ตัดครับผมไปครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ทางออกก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าด่าง ไม่ใช่ด่างสิ ถ้ารังนี้สวยนะครับ ผมก็จะเอารังนะครับ แต่น่าจะสวยนะ โอ้หัวน้ำหวานพี่น้อง หัวน้ำหวานปิดอีกแล้วครับ หมานอีกแล้วมื้อนี้ สวดจุ่มกุ้มอยู่
เป็นเครือที่
ไม่แข้งตา
โอ้ห้องใหญ่เลย
ตัดครับ
โอ้หมดหมดปะ
โอ้หมดกัด โอ้ย โอ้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 ออกทางไหนเนาะพี่น้อง10 โลครับทางนี้10 โล รังสวยมากครับรังนี้ โอ้โห โอ้ หมดกัดพี่น้อง
หมดเลย
รังสวยมากครับดูน้ำหวานครับ ปิดตาครับ สวดจุ่มกลุ่มแล้วครับ เทียบใส่แขนผมปาด ไงก็แขนผมครับ
ซ้ำอย่างไงก็แขน
ซ้ำของผมเลยครับ
ตัวปิดใจมัน
เมาดีไป อุดมสมบูรณ์ครับป้าปาม เกสรหลายครับ เรียบร้อยสวยมากครับ ไปครับ เก็บครับผม เจออีกแล้วครับพี่น้อง อยู่ตรงนี้นะครับ ท้ายสวน รังใหญ่มากครับผม พี่น้องดูครับ รังใหญ่มากครับ หัวน้ำแบบ สวดๆครับ ทั้งสวดทั้งนูนครับผม ไปตัดกันครับผม ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ขึ้นแล้ว เห็นได้ปะเนาะ กิ่งไม้เยอะมากครับผม
เสียงเอฟเฟกต์ซาวกากาก
เดี๋ยวขอเช็คหัวน้ำหวานก่อนนะครับ จะปิดตาอีกไหม โอ้โหโชคดีมากครับพี่น้อง หัวน้ำหวานปิดตาอีกแล้วครับ แต่รังจะสวยไหมไม่รู้นะครับ กิ่งไม้เยอะมาก
ห้างใหญ่เนาะห้างนี้เนาะ ใหญ่กว่าหมู่เลย
โอ้ โอ้พี่น้องครับ โอ้โห หัวสักกินเลยครับ โอ้โหตากล้องยืนหัวเราะเฉยเลยครับ
เป็นการแสดงนี่เนาะ
แสดงยังไงครับ ไม่ได้แสดงนะครับผมอันนี้ตกจริงๆครับโอ้ย มันลื่นครับมันลื่น กิ่งไม้มันลื่นครับผม ผมไม่รู้ผมจะยืนหรือนั่งดี เคลียร์กิ่งออกก่อนครับผม โอ้ พี่น้องเอ้ย เกิดมันตกต้นไม้ ตัดแล้วครับตัดแล้ว เดี๋ยว ตัด เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ดูนะครับ รังเขาก็สวยกำลังกินครับผม อันนี้ถือว่าใช้ได้ครับเอาครับผม
โอ้โหใหญ่เริ่มเลย
ใหญ่มากครับ ผมนึกว่ารังที่แล้วใหญ่แล้วนะครับผมรังนี้แบบโอ้โห ใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมลงไปสั่นข้างล่างดีกว่าครับ อันตรายครับ เยี่ยมไหม โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดมาก เดี๋ยวครับหาใบไม้ก่อน รังนี้ประมาณ15วันนะครับผม ดูหัวน้ำครับ15วันเต็มๆหัวน้ำปิดตาเลยครับผมสวยงามครับผม ไปกันต่อครับพี่น้อง ไปหาใหม่ครับผม
อันนี้
เจออีกแล้วครับหนึ่งรังครับ อยู่ปลายนิ้วผมครับ รังที่4ของวันนี้นะครับผม
ไป
เดี๋ยวขึ้นไปเอาครับผมไปกันครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง โอ้โหผมนึกว่าขึ้นต้นอะไรขึ้นต้นบักทัน น้ำเพียบเลย
บาดหนาเด้อ โอ้เก่งขาดดากพี่น้อง
<laughs> แล้วมาเบิ่งดากกันเด้อ โอ้โห หนักมากครับหนักมาก น้ำหวานช่ำๆ เดี๋ยวนะครับผม
อู้ すごいมัสโต ภาษาเกาหลีว่ามัสโต
ขึ้นได้แต่ไม่รู้จะลงได้ไหมนะครับ
ต้น
ตากล้องบอกว่าตวนครับ
โอ้โหกล้าจับบ่
เอา ให้ตากล้องถือ ตวนที่จะนะครับ ดูครับ รังใหญ่นะครับ หัวน้ำปิดนะครับ สวยครับผมรังที่4ของวันนี้อยู่ข้างทางนะครับ ตัวอ่อนกำลังกินครับผม เอาครับหลังนี้ นะครับ เรียบร้อยเก็บครับผม เลาะมาเรื่อยครับผมเลาะมาประมาณ1 กิโลแล้วนะครับผมมาเจอรังที่5ครับของวันนี้ นี่ครับ อยู่ในป่าอ้อยครับผม ไปตัดกันเลยครับผม รังไม่ค่อยใหญ่นะครับผมอยู่ป่าอ้อย แต่น้ำหวานมีเยอะครับ
อยู่สวนอ้อยเนาะ น้ำหวานอ้อยหลายเนาะ
วันนี้รู้สึกว่าหมานนะครับผมเจอแล้ว5 รัง ตัวอ่อนกำลังกินนะครับ ตัวอ่อนกำลังกินเลย ไปครับ ออกไปข้างนอกกันครับผม รังเล็กแต่น้ำหวานเยอะนะครับผมน้ำหวานปิดเหมือนเดิมครับสวดจุ่มกุ้มเลยนะพี่น้อง
สวดบุกุ
สวดหมูกุก <laughs> คือพ่อยังล่ะพี่น้องสวดหมูกุก
กระเบื้องเจ้า สวดที่นี่
โอ้ย รังไม่ค่อยสวยเลยเอาไหมเนาะ
เอาโลด
ตัวอ่อนมันนะครับ
น้ำหวานใช้ได้นั่นแหละ ว่าจะเอารังไปให้มัน
เอาไหมครับ
แล้วแต่
เอาเบิร์ดละ เอาเบิร์ดจังหวะนี้ครับผม เดี๋ยวไปเอามิมกัน อยากโดนมิมเสิร์ฟหน้านะครับผม ไม่เห็นโดนเสิร์ฟเลย ไม่โดนมันต่อยสักทีนะครับผม
โอ้
นี่
โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
เอา ดับก่อนครับผมเดี๋ยวไฟไหม้ป่า ชงกระขาด ถ้าขายก็ขายรังละ30 บาทนะครับผมแค่นี้
ข้างหน่อย30ข้างใหญ่300บ่
<laughs> ข้างหน่อย30ข้างใน300
โอเค
ไปครับเก็บครับผมเรียบร้อยครับ เจอแล้วครับผมรังที่6ของวันนี้นะครับ เป็นมิ้มหอยโข่งนะครับเอาง่ายๆ อยู่ป่าอ้อยป่าเดียวกันนะครับ ดูก่อนว่ามีน้ำหวานไหมครับ
โอ้ กล้วย
เอาบ่ครับ แต่กล้องบอกว่าเอานะครับผม น้ำหวานมี ใช้ได้อยู่ครับ ไปครับออกกันครับผม นี่ครับ นี่หอยโข่งก็มีน้ำหวานครับผม ไปกันเลย ไปหากันต่อครับพี่น้อง นี่ เจออีกแล้วครับพี่น้องรังที่เท่าไหร่เนาะ
ที่6 7
6หรือ7
นะ5นี่6นี่ 7
4 5โอ้ยนี่รังที่7แล้วครับพี่น้อง อยู่ในป่าอ้อยป่าเดียวกันครับผม รังนี้ น้ำหวานปิดอีกแล้วครับดูครับดู โอ้โหสวดจุ่มกลุ่มคือเก่าเหรอพี่น้อง ป่าอ้อยป่านี้นะครับ3 รังติด เดินเลาะไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้จะ บวกกี่รังวันนี้ ตัดครับผม ดับเลยละ โอ้โห รังก็สวยนะครับกำลังกิน น้ำหวานก็สวยครับรังนี้ บวก7แล้วครับผมวันนี้ ไปครับผม เจออีกแล้วครับผม รังที่8ของวันนี้ครับผมนี่ครับ มาดูใกล้ๆครับผม มื้อนี้คือสิเอาเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย เมียแหละครับผมอากาศร้อนครับ ตัดแล้วครับพี่น้อง แล้วตัดแล้วครับผม ครับ หวานสวยเหมือนเดิมครับผม เอาง่ายครับรังนี้รังสุดท้ายเอาขอเป็นรังสุดท้ายของวันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะได้เยอะแล้วแหละ ประมาณขวดครึ่งแล้วครับ ไก่ยังมาห่วงย่ามนี่ล่ะ โอ้โหรังดีๆรังสวยๆพอดีกินครับผม สวดจุ่มกุ้มครับผม บดซ่าแล้วตัดรถแล้ว แถวนี้มีไก่ปลาอยู่บ่ครับ ก็ได้ยินเสียงไก่ขัน เรียบร้อยครับ น้ำหวานเยอะนะครับผม อ่ะขอเป็นรังนี้เป็นรังสุดท้ายนะครับผมวันนี้สรุปแล้วได้8รังนะครับ ใหญ่4รังแล้วก็ตะมุตะมิ4รังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่อง Hug Der Channel ด้วยครับพี่น้อง บ๊ายบาย
โอ้พี่น้องครับ โอ้ หัวสักกินเลยครับ เอาไหม โอ้โหตากล้องยืนหัวเราะเฉยเลยครับ
เป็นการแสดงได้หนิเนาะ
แสดงยังไงครับ ไม่ได้แสดงนะครับผมอันนี้ตกจริงๆครับ